เขาบอกว่าเขาจะไปขอจากเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ถ้าเรื่องตรงนี้มันจบไปแล้วหรืออะไรเนี่ยแหละนะครับ แล้วจะไปขอที่ตรงนี้คืนก็ได้ เขาจะได้ที่ตรงนี้คืนแล้วเอามาทำกิน เขาว่างั้น FC นะครับ FC แอดบอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ <laughs> นะ แอดบอกได้เลย มันเป็นไปไม่ได้ มันพูดเพ้อเจ้อนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ คุณเข้านะครับ บอกได้เลยว่า คุณน่ะ ได้สิทธิ์ตรงนั้นแล้วเหรอ นะ คุณจะไปขอที่เขาคืนเนี่ยนะ ขอที่มาเนี่ยนะ ที่ตรงนั้นน่ะ มันได้เหรอ คุณมีคุณสมบัติหรือเปล่า มันต้องถามตรงนี้ก่อน FC นะครับ มันต้องถามว่า คุณมีคุณสมบัติตรงนั้นหรือเปล่า เขามีคุณสมบัติ เขาก็บอกอยู่ว่า ต้องเป็นแบบไหน ต้องยังไงถึงจะได้คุณสมบัตินั้น คุณจะได้ที่ตรงนั้นมา คุณจะได้ยังไง หนึ่ง คุณมีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนน่ะ เขาจะดูก่อน แล้วคุณมีที่ทำกินหรือไม่ เขาดูก่อน คุณมีตังค์ ถ้าคุณอยู่ไม่ได้เข้าเครือข่ายพวกนี้น่ะ คุณไม่ใช่คนจนน่ะ ไม่มีทางคุณจะได้ที่ตรงนั้น <laughs> นะ แล้วคุณจะไปขอเขาเนี่ย โอ้ แม่น้องไส้พูดไปได้ยังไงเนี่ย FC เขาให้ความหวังลูกเขาเยอะเหมือนกันนะ เขาบอกเดี๋ยวลูกเขาก็จะไปขอนะครับ ไปขอที่ตรงนั้นคืนมานะครับ เผื่อเรื่องอะไรมันจบไปแล้วนะ เขาว่างั้น เดี๋ยวก็จะไปขอที่คืนมา <coughs> โอ้โห ไม่ได้ดูเลยนะครับ ว่าลูกเขาเนี่ยมีคุณสมบัติจะได้ที่ตรงนั้นน่ะ จริงหรือไม่นะ มันต้องให้คนที่เขาไม่มีที่ทำกินนะ เป็นอันดับแรกเลย แล้วก็รายได้เนี่ยนะ เดือนเดือนนึงอ่ะ ไม่กี่ร้อยหรือไม่กี่พันเนี่ย คือรายได้น้อยมากอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะนะ แล้วไม่มีที่ทำกินเลย นั่นแหละ เขาถึงจะได้ โอ้โห คุณนี่อยู่ในเข้าข่ายนะ คุณเศรษฐีแล้ว <laughs> นะ ขี่รถราคาเป็นล้าน FC นะครับ โอ้โห บ้านราคาเป็นล้านนะ บ้านมีหลายหลังอย่างเงี้ย มันไม่เข้าข่ายไง FC มันไม่เข้าข่ายคนจน คุณจะไปขอเขาต้องดูก่อน <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ขายฝันให้ ก็แม่น้องไส้เขาพูดอย่างนั้น เขาบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวลูกเขาจะไปขอที่จากเจ้าหน้าที่ เวลาเรื่องนี้มันจบแล้วเขาจะไปขอคืน เขาอาจจะได้ เขาว่างั้น เดี๋ยวเขาจะได้กลับคืนมา <laughs> มันคิดได้ยังไงวะเนี่ย เขาจะให้คนง่ายๆเนี่ย เขาจะ คุณมี พูดง่าย พูดง่ายๆนะ FC นะ ในเมื่อ พูดง่าย คุณเกิดข้อพิพาทกับเรื่องที่ตรงนี้ แล้วคุณจะไปขอเขาคืนมาเนี่ยนะ คิดได้ยังไงวะเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เขาจะให้ใครเขาต้องดูก่อนว่าคนนั้นเขาเหมาะสมไหม เออ อย่างนั้นก็เสร็จคนรวยหมดสิ FC โอ้ตายแล้วเขาคิดได้ยังไงวะเนี่ยนะ พูดแบบกำปั้นทุบดินไปเลย FC นะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไปขอคืนมาก็ได้ แล้วขอแบบถูกต้องมาเขาว่างั้นที่เขาเข้าไปสวมสิทธิ์เนี่ยเขาคิดไม่ได้หรอกว่างั้น เออจะไปความสวมสิทธิ์ของเขาเนี่ยเขาว่างั้นมันผิดตรงนี้อยู่เขาว่างั้นเดี๋ยวเขาจะไปขอให้มันถูกต้องโอ้โหฝันไปเถอะ ที่คุณก็มีเยอะแยะ นะ เออ บ้านกันโอ้โหนะครับโอ้โหเป็นคฤหาสน์นะครับโอ้โหตายแล้ว FC นะครับ นะรถก็มีโอ้โห เออ <coughs> ถูกต้องเขาจะคัดกรองใหม่มันแน่นอนอยู่แล้วครึ่งโบกนะครับไม่มีทางหรอก คุณจะไปได้คุณไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นเลย บอกง่ายๆว่าคุณเสียภาษีปีเป็นล้านอย่างเงี้ยโอ้สิทธิโอ้โหตายแล้ว เออนะมันเลยระดับคนชั้นกลางขึ้นไปแล้วบอกง่ายๆนะโอ้คุณจะไปได้ที่คืนได้ยังไงโอ้คิดได้ยังไงวะเนี่ย นะแอดละงงกับเขาเลยนะงงคือเหมือนกับกูจะเอาอะทำไมอะจะไปขอ เออจะหน้าด้านไปขอเหรอโอ้ตายนะ ยังไงเขาก็ไม่ให้เขาดูคุณสมบัติก่อน เออ นะคุณดวงแขสวัสดีครับ ทั้งวันเลยค่ะใช่ไหมเพิ่งเข้าบ้านใช่ไหมโอ้ <coughs> ทำธุระนอกบ้านอยู่เนี่ยใช่ไหม เออ <coughs> มันยากอยู่แล้ว FC แอดบอกได้เลยมันยากอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ถูกไหมล่ะ เขาจะเอาเขาจะให้ใครเนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนนะเออแล้วเขายึดไปแล้วเนี่ยโอกาสจะได้กลับมาเนี่ยมันยากมันไม่มีทางแล้วมันเกิดข้อพิพาทกันเกิดไปแล้ว ใช่ไหม เออ มันไม่ได้หรอกแอดพูดได้เลยไม่มีทางอ่ะนะ เออ คนที่เขาไม่มีที่ทำกินมีเยอะแยะแอดบอกได้เลยมีเยอะแยะ เออ ถูกต้องเขาจะเอาไปให้ที่คนที่ไม่มีที่ทำกินเขาจะให้นั่นแหละถูกแล้วนะครับแล้วเขามีไหมถามว่ามันมีอยู่แล้วเขาทำไมจะไม่มีนะ <laughs> เขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นคนจนนะครับ FC ก็เห็นนี่เขาอยู่ในสถานะนั้นไหมล่ะมันไม่ใช่ไง เออ เขาไม่ได้ขี่ซาเล้งนะ FC <laughs> โอ้มันไม่ได้โอ้โหพูดไปนะมันไม่ได้นะครับโอ้แม่นอกไส้เขานี่มันก็โอ้โหนะมันก็เกินไปนะ FC นะมึงจะไปเอาที่คืนนะคิดดูสิจะไม่ยอมเสียแบบฟรีอ่ะนะ ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับ <coughs> ใช่ครับผมมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ FC แอดบอกได้เลยว่าคนเรานะ มันต้องมีเหตุและมีผลใช่ไหมถ้าพูดไปแบบไม่มีเหตุมีผลนะฟังแล้วมันไม่เข้าท่านะครับไม่เข้าทาง พูดแบบนี้มันก็เข้าตัวเองนั่นแหละ คนเราจะไปขอได้ไงดื้อๆเขาไม่ให้ดื้อๆหรอกพูดง่ายๆยังไงเขาก็ไม่ให้ เขาก็จะไปจับฉลากเขาก็ดูคัดกรองก่อนถูกไหมล่ะเขาจะไปดูคัดกรองก่อนว่าคนนั้นน่ะเหมาะสมไหมที่จะได้ คนรวยไม่มีสิทธิ์อะพูดง่ายๆ จริงๆ ถูกต้องตั้งบริษัทมันจะมีสถานะที่เป็นคนยากจนที่ไหนถ้าตั้งบริษัทได้ถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> บริษัทน่ะนะ มันไม่ได้เลยล่ะแอดพูดได้เลยไม่มีทางนะ พูดง่ายๆว่าคุณไม่มีทางที่จะไปเอามาได้อะพูดง่ายๆคุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเอาได้ เขาจะดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนรวยคุณเป็นคนมีตังค์เลยล่ะ นะเพราะว่าคลิปเก่าๆคุณก็โชว์กันอยู่นะครับทองเทิงก็โชว์ให้เห็นกันอยู่คุยกันเป็นขีด <laughs> แล้วจะไปได้ยังไง กินหรูอยู่สบายอ่ะ FC มันก็ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ เนื้อที่ตรงนั้นไป มันเป็นไปได้ไหมนะครับมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ครับผมคนจนช่วยคนรวยนะเป็นอย่างนั้นนะครับ <coughs> ตรรกะมันก็ไม่ได้แล้วแค่พูดไปก็ผิดแล้วพูดง่ายๆ <coughs> ไม่มีใครเขาให้คนจนคนรวยหรอกอย่างนี้คนจนก็จนตายสิถูกไหมคนจนก็ไม่มีสิทธิ์ที่ทำกินสิจะเอาที่ทำกินที่ไหนมาตังก็ไม่มีซื้อ <coughs> ถูกไหมล่ะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะเอ็ดบอกได้เลยว่างานนี้ ยังไงก็ไม่ได้แน่นอนคุณจะไปได้คืนได้ยังไงอยากจะได้คืนคือกลัวจะเสียฟรีไงนะเงินก็จ่าย <coughs> แล้วจะไปขอเขาเอาฝันไปเถอะ นะ ยิ่งมีข้อพิพาทกันแบบนี้นะเราฝันไปเลยบอกง่ายๆไม่มีทางได้คืนแน่นอน <coughs> จะไปขอเขาก็ไม่ให้ คุณเข้า คุณสมบัติตรงนั้นไหมมันก็ไม่เข้า นะถ้าเขาไปสำรวจโอ้โห สวัสดีครับคุณแม่นะ สวัสดีคุณแม่สุมนนะครับผม <coughs> นะมันไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้แอดพูดได้เลยยังไงก็ไม่ได้ขอเถียงเลย <coughs> ใช่ไหม ที่แอดฟังมาเนี่ยมันไม่เข้าข่ายเลยของเขาเนี่ยไม่เข้าข่ายเลยสักข้อหนึ่งบอกตรงไม่เข้าเลย ไม่เข้าสักข้อหนึ่ง รายได้เขาก็มากมายมหาศาลเยอะมาก เอาแค่ง่ายๆปีหนึ่งเสียภาษีเป็นล้าน FC ก็ลองคิดเอาดูแล้วกันมันจะขนาดไหน <coughs> ถูกไหม แล้วจะไปได้ตรงไหนอ่ะ มันไม่มีได้อยู่แล้ว เขาดูจากการเสียภาษีก็รู้แล้วคนจนเขาไม่มีนะตรงนั้น ไม่มี ขี่รถมีไหมไม่มี <coughs> มีเต็มที่ก็ซาเล้ง นะคนจนก็เป็นแบบนั้นนะ รายได้เขาก็ดูเช็ครายได้ดูอยู่แล้วว่าเดือนเดือนได้เท่าไหร่ มันมีเงินเข้าออกในบัญชีอยู่แล้วเขาก็ดูก็ออก อย่าไปหลอกเขาไม่ได้หรอกนะครับ FC นะแม่โอ้โหแม่ นอกไส้เขานี่โอ้โหปกป้องลูกนะครับ พูดให้ท้ายอ่ะพูดง่ายๆพูดให้ท้าย <laughs> เอาง่ายๆว่างานเนี้ยลูกตัวเองอ่ะจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเสียเงินไปอีกเท่าไหร่ยังไม่รู้ ยังไม่รู้จะเสียไปอีกเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับสวัสดีนางมาลายนะครับ <coughs> เสียไปตรงเนี้ยอีกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วคิดดูสิ จะไปขอคืนเขาเงี้ยโอ้มันใช่ที่ไหนล่ะ FC มันไม่ใช่นะ พูดนะมันพูดได้นะแต่การกระทำพฤติกรรมนะมันไม่ได้นะครับ การกระทำพฤติกรรมมันไม่ได้ คุณขอน่ะคุณขอได้แต่เขาจะให้หรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้คนที่เขารอน่ะ คนอยู่ถามพูดง่ายๆนะ FC นะคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ที่ไม่มีเทพที่ไม่มีทำกินก็มี ไม่มีเป็นของตัวเองก็มี ก็มีเหมือนกัน เขามีสิทธิ์ได้ไหมถามว่ามีเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วมีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์ครอบครองตรงนั้นได้แน่นอน ใช่ไหม นับภาษาอะไรกับคุณจะไปได้กับเขาเนี่ยคุณจะไปเอาเขามามันไม่ได้นะแค่คุณเข้าไปแบบนั้นก็ผิดอยู่แล้ว <coughs> ใช่ไหม โอ้จะไปขอเข้ามาโอ้แย่มากนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับแล้วก็ไปปกป้องลูกผู้ชายอีกแล้ว <laughs> ไปว่าคนนั้นอีกแล้วนะครับ FC บ้านเกิดอยู่ที่ไหนบ้านเกิดแอดไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับไม่ได้อยู่ที่นี่นะโอ้ถ้าอยู่ที่นี่แอดได้ลุ้นเลยนะเนี่ย <laughs> ได้ลุ้นเลย ได้ลุ้นได้ที่เลยนะตรงนั้น คนผิดมานอนมานาน ถูกเปิดเผย <coughs> ใช่ครับผม พูดง่ายๆนะ ตอนนี้นะแม่นอกไส้เขายังออกไปว่าเจ๊นะครับ เจ๊อะไรนะที่เขา สูญเสียเงินน่ะเขาบอกแหม ตอนรักกันน่ะไม่เห็นมีปัญหานะครับอวยกันช่วยเหลือกัน แต่ตอนนี้พอตอนไม่ถูกกัน ก็จะมาพูดแบบนู้นสาวไส้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่างั้น แม่นอกไส้เขาปกป้องลูกเขา ลูกผู้ชายนะลูกผู้ชาย ปกป้อง ถ้าลูกตัวเองดีเนี่ยเขาจะมาพูดทำไมเขาจะมาสาวไส้ทำไมเขารักเขาเอ็นดูเขาสงสารมา แล้วคิดดูสินะครับ ได้เห็นบุญคุณเขาไหมล่ะ มันต้องถามตรงนั้นก่อนได้เห็นบุญคุณเขาไหมคุณจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณรู้ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันเป็นยังไง โอ้แม่นอกไส้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย ว่าลูกคุณไปทำอะไรกับเขาไว้บ้างเขาถึงออก มาขอเงินคืนนะ โอ้แม่นอกไส้ออกมาปกป้องลูก <laughs> ทั้งลูกผู้หญิงผู้ชายก็โอ้โหดีๆทั้งนั้น FC เอ้ยดีๆทั้งนั้น ถ้าลูกเขาไม่ไปทำกับเขาอย่างแบบนั้นน่ะเขาจะไปพูดแบบนั้นทำไมเขาเป็นคนมีเงินถูกไหมล่ะ นะถามว่าเขาให้คนน่ะมันทำบุญน่ะมันมากอยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้ว่าคุณไปทำเขาอย่างนั้นเขาไม่ได้ให้นะครับ ไอสิ่งที่ให้เขาก็ให้เห็นไหมเขาพาไปเที่ยว โอ้โหนั่งเครื่องนั่งอะไรไปเขาก็จ่ายหมด ไปกินอยู่ที่นั่นกินหรูอยู่สบายเขาก็ให้หมด แอดเชื่อนะว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เสียเงินน่ะเขาพูดความจริงแอดกล้าพูดเลย แอดกล้าพูดว่าคนนั้นเขาพูดความจริง เขาจะไปโกหกเพื่ออะไรเขาจะไปทำแบบนี้เพื่ออะไรถูกไหม คนนั้นน่ะ <coughs> พูดง่ายๆว่าลูกนอกไส้ตัวเองนี่แหละนะครับ ไปทำเขาไว้ก่อนเขาถึงต้องตัดสัมพันธ์เขาเรียกว่าปิดก๊อกท่อน้ำเลี้ยงเอาง่ายๆปิดท่อน้ำเลี้ยงซะเลยนะครับโอ้เป็นไง คนเราอย่างว่านะเขาเห็นเงินแล้วมันไอ้นี่ไงเห็นเงินแล้วมันเกิดความละโมบโลภมากอยากจะเอาเขาเลย นะมันก็จะเป็นแบบนั้น FC <coughs> นะชีวิตของเขาก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ย นี่แหละให้เห็นกันนะครับ